เนื้อสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยมาซอยจุเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เก็บตับมาพร้อมพี่น้องเอ้ย เก็บตับสดๆใหม่ๆมาเลยพี่น้องสามสิบกีบพร้อมพี่น้อง ซอยจุเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ซอยจุซอยจุเดี๋ยวซอยก่อนพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยครับที่เขามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เขามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้ได้ เนื้องัวเด้อพี่น้องเอ้ยได้ตับได้สามสิบกีบพี่น้องมาซอยจุพี่น้อง มีอัน ถั่วมีผักซีพี่น้อง ลูกโดด พี่น้องลูกโดด ข้าวเหนียวพร้อมข้าวเหนียวพร้อมพี่น้องซอยจุนี่ซอยจุ เดี๋ยวตับอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ตับไปใหญ่เลยพี่น้อง อ่ะแกะข้าวทั้งหน่อยพี่น้อง แกะข้าว อืม พี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยเด้อ ตับพี่น้อง แต่ตับมาพี่น้อง สดเลยพี่น้องเอ้ยสดเพียขมๆอำลำเลยพี่น้อง ลองเบิ้ง อืม แต่เพียบขมอำลำเลยพี่น้องอ่ะ อืมน้องวันหลาย เนื้อก็อันนี้มัน พี่น้อง อือ ข้าวเหนียวตุ้ยเลย ต้อง อืม สามสิบกีบพี่น้อง สามสิบกีบ อืม อืมใส่เนื้อใส่ตับเลยพี่น้อง เออตัวโถโถโถ ปีใหม่มีแต่อันขางัวแหละครับพี่น้อง ขางัวขาหมู วันนี้เด็กงัวพี่น้อง เอามาซอยจุ สู่พี่น้องกินพี่น้องมาแซ่บๆนะพี่อ้วน ต้องขอโทษกับไฟผู้ไม่ทานดิบเนาะครับเนาะแต่จวดมันทั้งพี่อ้วน แซ่บๆ อืม อืมพี่น้อง เรื่องใหม่ๆสดเลยพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน โอ้จวดจัด อืม อืม สามสิบกีบพี่น้อง อืม พี่น้อง อืมห่อ ห่อห่อสดพี่น้อง ห่อ เฮ้อคักขนาด เตรียมพร้อมพี่น้อง โดด โอ้ สดเลยพี่น้อง อืม อืม โอ้แมงวันหลายพี่น้องเลย อือ แซ่บเลยพี่น้องเลย สูตรสดไม่ได้พี่น้อง อืม อือ กดจัด โอ้โห อืม เรื่อยๆพี่น้อง ตับใหญ่เลยพี่น้อง อืม อือปบลงไปเลยพี่น้องเออแซ่บๆอืม อืม อืม โอ้ ลูกตาหวานจ่วยเลยพี่น้องเลย ไป ลูกโดดออกหูเลยพี่น้องเลย พี่น้อง อือ อืม อืมขมอำลำ หวานจ่วย ตับนี่หวานจ่วยเลยพี่น้องโอ้แมงวันหลายพี่น้องเลย เนื้อ โอ้ โหเลยพี่น้องเลย โอ้ เผ็ด เผ็ดทั้งแซ่บ ว้าย ว้าย แล้วพี่น้องจะมากินน้ำเด้อพี่น้องเลย พี่น้องก็อยากน้ำอยู่ เดี๋ยวอย่าคำกันพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเรียกพี่น้องมากินน้ำ เวลาพี่น้องก่อนเด้อ อืม ยังวันหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ เพชรพี่น้องแซ่บอยู่ เดี๋ยวอันเนี่ยพี่น้องจะมากินน้ำเด้อต้องขอโทษขออภัย ท่านที่ไม่ทานเดียมนะครับเนาะลาก่อนครับผม อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยเรารวมกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ